สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยครับ คืนนี้เราจะนอนกางเต็นท์กัน เราจะแค้มปิ้งข้างบ้านกันนะฮะ เราสามารถสร้างความสุขได้ในขณะที่เราอยู่บ้านนะครับ คืนนี้เรามานอนกางเต็นท์กัน สายแค้มปิ้งครับแน่ ซึบ เรามานอนกางเต็นท์กันนะฮะคืนนี้ นอนกันอยู่ข้างบ้านเลย ในขณะที่เราอยู่ข้างบ้านของเรานั้นเราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์นอนกันตรงนี้นะฮะ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยฮะสายแค้มปิ้งครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกางเต็นท์กันในบริเวณจุดนี้นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปเอาเต็นท์ก่อนนะฮะนี่ครับเต็นท์ของเราสั่งซื้อมาในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับแล้วก็ วิธีการกางเต็นท์นั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ ผมแนะนำนะครับนะฮะเพื่อนๆครับแนะนำให้เพื่อนๆหาเสื่อหนึ่งผืนนะครับเพื่อเอามาลองปูกางเต็นท์นะฮะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาเรานอนไปนั้นเต็นท์มันค่อนข้างที่จะบอบบางเดี๋ยวมันขาดได้นะครับแล้วก็มันอาจจะไปโดนหญ้าตำหรืออาจจะโดนหินโดนอะไรที่ตำได้ในบริเวณที่เรากางเต็นท์นะครับผมจะเคลียร์พื้นที่นิดนึงก่อนนะฮะ ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะ ใช้บริเวณตรงนี้แหละครับนะฮะเป็นจุดกางเต็นท์ ของเราในคืนนี้นะครับอ่า ตรงนี้เลยบริเวณ กางเต็นท์ของเราเราจะกางเต็นท์อยู่ในบริเวณใต้ผืนเต็นท์อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ก่อนที่เราจะปูเต็นท์นะครับเราก็ใช้เสื่อรองก่อนเลยนะฮะ หาเสื่อเล็กๆผืนหนึ่ง นะครับ เอามาปูรองไว้นิดนึงนะฮะ นี่ แบบนี้เลย อ่าถ้าจะให้ดีก็เป็นเสื่อผืนใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมไปหาเสื่อผืนใหญ่ดีกว่านะฮะ นี่ครับแล้วเราได้เสื่อผืนใหญ่มาแล้วนะครับผมคิดว่าใช้เสื่อผืนใหญ่ดีกว่านะครับผืนนี้มันเล็กไปนะฮะ กางแล้วเต็นท์เราอาจจะไม่สุดนะครับ ขอใช้เป็นเสื่อผืนใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง คือเสื่อจะต้องใหญ่กว่าเต็นท์นิดนึงนะฮะ นี่เรากางกันเลยชุบ ขอกางเสื่อก่อนนะครับ เสื่อผืนขนาดนี้จะกำลังดีกับเต็นท์เราเลยนะครับ ฮึบ อ๋อ ชวบนี่เลย เอาหินออกนิดนึงนะ ดูบริเวณกันนิดนึงแล้วเราก็เตรียมตัวกางเต็นท์ ขอเคลียร์สถานที่นิดนึง <laughs> เพราะว่าสถานที่มันจะรกไปนิดนึงนะฮะ อ่ะโอเคได้เลยนะครับ นี่ก็คือเต็นท์ที่เราสั่งซื้อมาในราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะฮะ มีค่าจัดส่ง หกสิบห้า บาท ทั้งหมดก็เป็น สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ไม่แพงนะ ในเต็นท์เขาก็จะมีเหล็กมาให้ อ่าสี่ สี่ชิ้นนะครับ ก็คือเหล็กอันนี้คือเอาไว้สำหรับปัก ปักตรงเสาแคมป์เอ่อเสาแคมป์ของเต็นท์เรานี่แหละนะฮะ ก็และอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับคลุมด้านบนเพื่อกันน้ำค้างนะครับ เผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันกันฝนได้ไหม แต่ว่า อ่าชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นเล็กที่เขาให้มาด้วยก็คือเขาเอาไว้สำหรับกันน้ำค้างด้านบนแหละนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอเอาเต็นท์ออกมาก่อนละกันนะครับ เต็นท์อันนี้เมื่อกี้ผมลองกางดูแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีหมอนแถมมาให้หนึ่งลูกเป็นหมอนเป่าลมครับนะฮะ โอเค อย่างนั้นก็เราขอ เอาพาดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เต็นท์ก็จะเป็นระบบแบบกางออโต้ <laughs> เขาเรียกกางออโต้คือกางเองเลยนะครับ วิธีเก็บเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูทีหลังนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการกางก่อนนะ มันจะมาอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ มา งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ อ่า แล้วเต็นท์เนี่ยนะครับ เขาก็จะมี อ่า จุดด้านนี้นะครับ เป็นจุดด้านล่างนะ เราสามารถดึงออกได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาสวมเข้าไปเฉยๆ นี่ครับ สามารถดึงออกได้นะ ถ้าเราจะเก็บเราก็เอาสวมเข้าไปที่เดิมแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะกางให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปเก็บให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตอนนี้เราจะกางแล้วเราก็ดึงออกมาเลยนะครับ อ่า นี่ครับเขามีจุดแบบว่าโอ้โหทำให้เรากางง่ายมากนะครับ ก็จะมีมาสองจุดให้เรา เราก็ดึงออกมาเลยครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะ โอเค งั้นเรามากางเต็นท์กันนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับ กางลงไปเลย โอ้ยกางง่ายครับนะฮะ นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว นี่ ฮะเราก็ดึงให้มัน เหมาะเหมาะดึงให้มันยาวๆออกมานะครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย แจ๋วเลยครับนะฮะ นี่ครับ อ่า เราก็กางออกมานะครับ แล้วที่เขา มีเหล็กมาให้นะฮะ อ่า ถ้าเรานอนอยู่ในเต็นท์นะครับ ถ้าเรากางเต็นท์แล้วก็อยู่ในเต็นท์แบบนี้ เราไม่ต้องใช้ผืนนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าผืนนี้เขาจะเอาไว้คลุมด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่ครับ อ่า หรือว่าเราจะกางก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับ อ่า จะใส่เข้าไปให้ดู นี่ เดี๋ยวขอกางก่อน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะฮะ อ่า พาเพื่อนๆมาชมใกล้ๆสักครู่นะครับ ขอกางให้เสร็จก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็จะมีเหล็กให้เราอยู่สี่ชิ้นนะครับ ก็โอเคนะ ถือว่า ผ่านนะครับ <laughs> เป็นไงสวยไหมครับนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนตรงนี้แล้วก็อาจจะมีการก่อไฟผิงนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยว พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆก่อน นี่ครับเมื่อเรากางเต็นท์เสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับเรายังไม่ได้ใช้ เหล็กตอกลงไปนะครับเราสามารถใช้เหล็กตอกตรงนี้ได้นะครับนะฮะเขาจะมีจุดที่ตอกเหล็กมาให้เราด้วยนะครับเราสามารถที่จะเอาเหล็กตอกไปตรงนี้ได้นะตอกเพื่อยึดให้มันแน่นเนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอ่ะอาจจะ ขอแค่เอาปักลงไปก่อนนะครับเหล็กนี้ก็จะแข็งแรงนะครับปักลงไปแบบนี้นะครับถ้าจะให้ดีก็หาของตอกลงไปนะ โอเค นี่ครับ นี่เลย เราก็ตอกยึดมันไว้นิดนึงเพื่อให้มันแน่นนะครับนะฮะก็ตอกไว้ได้นะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ผมทำมือเดียวนะผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับนะฮะก็กดลงไปในดินเลยโอ้โหแข็งมากนะฮะดินมันแข็งโอเคกดลงไปอย่างนี้นะครับเราก็จับให้เต็นท์เรามันตึงนะฮะ นี่ครับ จับให้เต็นท์เรามันตึงอ่าคือผมแนะนำว่าควรที่จะต้องมี เสื่อสักหนึ่งผืนนะครับนะฮะเพื่อเวลาที่เพื่อนๆจะไปนอนกลางป่ากลางเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเสื่อเนี่ยมันก็จะช่วยรองรับ ไม่ให้มันมีหินตำเต็นท์เราหรือว่าอาจจะมีพื้นที่เปียกชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ ใช้ เสื่อเป็นตัวปูรองอีกทีหนึ่งนะครับนี่ฮะ ใช้เหล็กนะครับ จิ้มลงไปแบบนี้ อืมแต่ว่าอันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับคือจริงๆมันต้องตอกนะครับ อ่ะนี่เลย แล้วก็ยึดกับเหล็กดึงให้มันตึงๆนะครับ อ่าโอเคนะฮะผมจะให้เพื่อนๆดูนะดึงให้มันตึงๆนิดนึง เต็นท์เราจะได้ตึงๆนะครับเราก็เอาเหล็กจิ้มลงไป ดึงให้ตึงๆเสร็จปุ๊บก็เอาเหล็กจิ้ม ปึ๊บ ขอกดลงไปก่อนปึ๊บอ่าแล้วใส่ได้นะครับ นี่ สวยงามไหมครับ แจ๋วเลยเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โห สุดยอดนี่ครับแล้วเราก็จะได้เต็นท์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมขอดึงนะครับขอดึงเต็นท์ไว้นิดนึงอันนี้เป็นถุงของเต็นท์เราเราก็เก็บไว้ให้ดีนะครับนะฮะ อ่าเก็บไว้ให้ดี ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เต็นท์เราหย่อนใช่ไหมครับนะฮะคือเนื่องจากผมทำเขาไว้นานแล้วแล้วมันก็หย่อนนะครับเราสามารถดึงได้นะ ก็เอาเชือกดึงตรงนี้นะครับ แก้เชือกใหม่แล้วก็ดึงให้เขาตึงๆนิดนึง เต็นท์จะได้สวยๆ เราจะนอนกางเต็นท์กันครับคืนนี้ฮะ สายแค้มปิ้ง มาเด้อมาเด้อเราอยู่บ้านเราเราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะครับ นี่ครับเราก็ดึงให้ตึงๆนะครับอึ๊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 บอืม ดึงให้ตึงๆนิดนึง ผมก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ก็ได้ความสุขไปอีกแบบหนึ่งในบรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านเรา ที่บ้านเราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่บ้านกันในตอนนี้นะครับไม่ได้ไปไหน ไม่สามารถที่จะเดินทางได้ หรือว่าจะเป็นสายแค้มปิ้งที่ รักในการทำคลิป ในการนอนในการพักผ่อนนะครับในการที่ท่องเที่ยวนะฮะก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันกับผมเลยนะครับนี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค และคืนนี้นะครับเราจะนอนกันในจุดนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอจัดที่หน่อยนิดนึงนะฮะโอ้ย สวยงามครับนะฮะ เป็นยังไงบ้าง กางเต็นท์ง่ายนิดเดียวนะครับแล้วเต็นท์ก็พกพาได้สะดวกเลยนะครับเวลาเก็บก็ง่ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำคลิปเก็บให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนอนตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราหา หมอนนะครับอ ของเราจริงๆหมอนเขามีมาให้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ หมอนเขาก็จะมีลูกเล็กๆมาให้เรานะเป็นหมอนเป่าลมเนาะอันนี้ก็คือทางด้านหน้าครับด้านหน้าเต็นท์นะฮะนี่ครับ <laughs> เป็นหมอนเป่าลม เก๋ๆน่ารักน่ารักนะครับอันนี้คือเราก็สามารถนอนได้แหละนะครับนะฮะก็เป็นจะมีจุ๊บลมอยู่ตรงนี้ เป็นหมอนเป่าลมนะครับก็นอนได้แต่ว่า ถ้าเรามีรถของเราเราก็สามารถที่จะพกพาหมอน จริงๆในรถเราก็มีหมอนอยู่แล้วแหละนะฮะเพราะว่าผมจะนอนในรถอยู่เป็นประจำแล้วก็มีผ้าห่มอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาหมอนและผ้าห่มบนรถเรานั้นเอาลงมานอนในเต็นท์นี่แหละครับสายแค้มปิ้งถือว่าสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวคืนนี้เราก็นอนอยู่ในบริเวณนี้กันนะครับ โอเคนะผมจะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะ เป็นยังไงล่ะเก๋ไหมน่ารักไหมครับ อ่าเรามานอนกลางเต็นท์กันดีกว่าคืนนี้นะฮะนี่ฮะ โอ้โห แน่นอนเลยสุดยอดจริงๆได้บรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะฮะเป็นธรรมชาติมากๆเลยดูดิ โอ้โห อ่าด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเต็นท์ของเรานะครับอ่าจริงๆก็กางตรงที่อื่นได้นะแต่ว่าผมขอกางตรงบริเวณนี้เพราะว่าอ่าตรงบริเวณนี้นี่มัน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 เรียบร้อยแล้วนะครับมันไม่มีต้นหญ้าอะไรเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าผมเดินทางได้นะครับผมก็จะไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าการที่ไปนอนกางเต็นท์ตามป่าตามเขาหรือว่าตามอุทยานนั้นผมก็จะไปเหมือนกันนะครับ โอเคนะก็ฝากชมฝากติดตามด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะของด้านหน้านี่นะฮะผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะฮะเป็นของที่เก่าๆก็เก็บออกมา ส่วนทันด้านหน้าเต็นท์ของเราก็จะเป็นสวนของผมครับนี่ฮะ อืมในอนาคตถ้าสวนหมากเขาโตนี่เขาจะสวยงามมากๆเลยนะ ตอนนี้เขายังไม่โตครับนะฮะอ้าวโห อ่ะเรียบร้อยครับก็ฝากชมด้วยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนอยู่ในจุดตรงนี้นะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ